สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวน้องหวึ่งเขียนวันที่ไว้ก่อนเนาะ ก็เขียนไว้นี้ไว้ก่อน ฮานอย ดูเขียนไปเขียนมาก็หลงหลงลืมลืมแล้วพี่น้องจ๋า ฮานอยชุดโค้งสุดท้าย อ่ะ ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เน้น ชุดกัน สามตัวนะคะอ่าก่อนไปรับชมเนาะพี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะพี่น้องจ๋า โอ้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ดูเอา แปดสี่ มา แปดหก พิเศษ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าส่วน หกหนึ่ง เมื่อวานที่น้องหวึงบอกให้กลับอ่ากลับหัวเป็น เก้าหนึ่ง มีใครได้กลับมั่งเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าถ้าน้องหวึงเขียนลงไปให้มันก็จะหลายตัวเกินไปเนาะ อ่าก็ได้บอกแค่บอกเฉยๆนะคะ พี่น้องจ๋าดู กลับหัวหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าดู เก้าเจ็ด มาแบบวันนี้หลุดจริงๆเลยพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป อ่าไม่มีใครรู้เนาะว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าชอบตัวไหนแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่าสำหรับอ่าแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องจ๋า อ่าตัวที่เน้นนะคะพี่น้องจ๋า สามห้า เก้าหนึ่ง ไม่ใช่วันนี้ให้เก้าหนึ่งออกหกหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋ากลับหัวเอาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวน้องหวึงจะเขียนไว้ให้นะคะ แปดห้านะคะ หกเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเอาสีแดงเขียนไว้ให้นะคะ อ่ะหกหนึ่ง เก้าเจ็ดนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันจะมีห้าห้านะคะ หกสี่ หกสอง แล้วก็แปดหกนะคะพี่น้องจ๋า อ่าชื่นชอบตัวไหนก็ เลือกดูนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่ะ ส่วนสามตัวนะคะพี่น้องจ๋า สามตัวก็จะมี ห้า สามห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหก เจ็ดนะคะ อ่าอันนี้คือ แนวทางเนาะ แนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ากลับหัวกลับหางเอาเด้อพี่น้องจ๋า อ่าถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้รวมทั้งสี่นอยเนาะ อ่าน้องหวึงไม่ได้ระบุนอยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภเนาะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ